สวัสดีครับ เด็กๆชั้นม.6 ทุกคนโอ้โห ขึ้นมาเนี่ยขึ้นต้นคาบมันเนี่ยต้องแบบเบาลำโพงนิดนึงนะเพราะเสียงมันแบบตรัดมากเลยโอเคยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรากลับมาเจอกันครูอุ้มก็มีความรู้ดีๆมาฝากด้วยวันนี้ครูอุ้มเตรียมเรื่องนี้มาทบทวนลูกเรื่องนี้เราเคยเรียนผ่านกันไปแล้วจำได้ไหมเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่าครูอุ้มถือว่าเป็นโอกาสอันดีเพราะว่าออกสอบทีไรเด็กๆมักจะสับสนจำหลงประเด็นจำไม่ได้วันนี้จะนำแบบเทคนิคดีๆมาฝากในการแยกว่าการเขียนแบบใดเป็นการเขียนบรรยายการเขียนแบบใดเป็นการเขียนอธิบายและการเขียนแบบใดเนี่ยเป็นการเขียนพรรณนาวันนี้เรียนเสร็จปุ๊บจะต้องแยกให้ได้โอเคไหมโอเคเนาะมาเด็กม.6 ลุยเลยเรามาดูการเขียนแบบแรกก่อนก็คือการเขียนอธิบายบรรยายและพรรณนาเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยอธิบายการเขียนอธิบายเป็นการเขียนยังไงลูกถ้าหนูไปเจอลักษณะของข้อความที่มันมีลักษณะดังนี้มันคือการเขียนอธิบาย 1เขาต้องชี้แจง เขาต้องชี้แจงนะ 2ต้องให้ตัวอย่าง 3จะต้องเปรียบเทียบคือเปรียบสิ่งนี้กับสิ่งนี้จะต้องเปรียบเทียบคือภาษาอังกฤษใช้คำว่า compare กันใช่ไหมก็คือเปรียบเทียบกันว่าสิ่งนี้ดีอย่างไรสิ่งนี้ไม่ดีอย่างไรอันนี้เนาะคือการเปรียบเทียบ 4 ชี้สาเหตุและผลต้องมีเหตุและผลเพราะฝนตกน้ำจึงท่วมอันนี้เป็นการเขียนอธิบายเพราะเป็นการให้เหตุผลโอเคไหมและสุดท้ายต้องให้นิยามให้นิยามก็คือการให้ความหมายการให้ความหมายเช่นมะระคือ ผักชนิดหนึ่งมะละกอคือผลไม้ชนิดหนึ่งถ้าเจอลักษณะเช่นนี้เจอเขาให้นิยามเนี่ยมันคือการเขียนอธิบายโอเคปะโอเคเนาะทบทวนนะหลักการสังเกตนะ 1 ชี้แจง 2 ให้ตัวอย่าง 3 เปรียบเทียบ 4 เป็นเหตุเป็นผลและ 5 ต้องมีการนิยามหรือให้ความหมายของคำศัพท์โอเคผ่าน ผ่านนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบจำให้ได้นะต่อไปการเขียนบรรยายลูกการเขียนบรรยายจะต้องมีลักษณะดังนี้ 1 ต้องบรรยายโดยใช้หลัก 5W 1H 5W มีอะไรบ้าง Who What Where When Why Who What Where When Why ใคร ทำอะไร Who What Where คือที่ไหน When เมื่อไหร่ Why ทำไมถึงทำแล้วก็ 1H ก็คือ how ทำอย่างไร ถ้าเจอหลัก 5W 1H มันคือการอธิบายทันทีโอเคปะโอเคเนาะหลักที่ 2 ต้องลำดับเวลาก่อนและหลังถ้ามีการลำดับเวลาก่อนหลังมันคือการบรรยายทันทีเช่นหลังจากเธอกลับมาฉันก็หลับทันทีเห็นไหมมันมีการลำดับเวลามันมีการเขียนพศมันมีการลำดับเวลาเรียกว่าการเขียนบรรยายโอเคและการเขียนบรรยายจะต้องไม่ใช้ภาพพจน์ไม่ใช้อุปมา ไม่ใช้อุปรักษ์ไม่ใช้บุคคลวัตไม่ใช้สัทพจน์ไม่ใช้อะไรเลยไม่ใช้ภาพพจน์ไม่ใช้วรรณศิลป์ใดๆเป็นการพูดแบบตรงไปตรงมาสื่อสารแบบตรงไปตรงมาเข้าใจปะเข้าใจเนาะสื่อสารแบบตรงไปตรงมาอ่ะครูอุ้มจะให้เปรียบเทียบข้อความเช่นครูอุ้มบอกว่าฉันมาที่นี่คนแรกฉันมาที่นี่คนแรกก็คือนี่แหละการพูดแบบบรรยายคือการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาแต่ถ้าจะพูดให้แบบมีภาพพจน์วรรณศิลป์ฉันผู้ที่งามที่สุดในห้อง <laughs> มาเยือนที่นี่คนแรกปราศจากผู้คนทั้งปวงโอ้โหพูดเยินเยอะเนาะพูดเยินเยอะการพูดเยินเยอะการใช้ภาพพจน์การใช้วรรณศิลป์เนี่ยมันปรากฏในบทกลอนเราจะไม่จัดเป็นการบรรยายโอเคไหมโอเคเนาะดังนั้นจำหลักให้ได้นะ1 5W1H 2 ลำดับเวลาก่อนหลัง 3 ไม่ใช้ภาพพจน์หรือวรรณศิลป์และ 4 สื่อสารแบบตรงไปตรงมาโอเคไหมโอเคผ่าน ต่อไปลูกการเขียนอธิบายไปแล้วบรรยายไปแล้วคราวนี้มาพรรณนามั่งการเขียนพรรณนามันจะต้องมีลักษณะดังนี้ 1 ลูกให้ภาพที่เน้นอารมณ์ความรู้สึก อ่านแล้วต้องได้อารมณ์อ่านแล้วต้องได้ความรู้สึกอ่านแล้วต้องสัมผัสได้ถึงกลิ่นและเสียงถ้ากลิ่นมาเสียงมาอารมณ์มาเราจะเรียกว่าพรรณนาเห็นไหมให้รายละเอียดเกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียงให้สัมผัสเราจะ พิจารณาไปเลยว่ามันคือพรรณนาโอเคไหมโอเคเนาะดังนั้นหลักต่อไปก็คือการใช้ภาพพจน์ถ้าเจอภาพพจน์เจอวรรณศิลป์เจอสัมบัติสำนวนพวกนี้มันคือพรรณนาหมดเลยและสุดท้ายเน้นย้ำรายละเอียดภาพไม่เคลื่อนความไม่เดินหนูจำไว้นะลูกเวลาหนูไปอ่านข้อความและภาพมันไม่เดินภาพมันไม่เคลื่อนเนื้อความมันไม่ไปไหนโอ้โหพูดมา 3-4 ประโยคมันยังกล่าวอยู่ที่เดิมอยู่เลยมันคือการเขียนแบบพรรณนาลูกโอเคไหมโอเคเนาะหลักพวกนี้สอนไปแล้วนะอธิบายบรรยายพรรณนาคราวนี้มาทดสอบความรู้กันว่าสิ่งที่ครูอุ้มสอนไปเนี่ยเด็กๆเนี่ยสามารถแยกได้หรือเปล่าครูอุ้มมีข้อความมาให้เด็กๆจะต้องพิจารณาว่าแต่ละข้อความนี้ใช้การเขียนแบบใดบรรยายอธิบายและพรรณนามาเริ่มต้นข้อความแรกลูกฝนตกกระหน่ำจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเสื้อผ้าเปียกปอนรีบเข้าแนบลำตัวมันเป็นอะไร มันเป็นการเขียนอะไรลูกมันเป็นการเขียนแบบพรรณนา ได้ป่ะได้ป่ะพรรณนาฝนตกกระหน่ำตกกระหน่ำไม่พอจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นครูอุ้มบอกแล้วว่าการเขียนพรรณนามันจะต้องมีการใช้สัมบัติสำนวนโอเคเสื้อผ้าเปียกปอนรีบเข้าแนบลำตัวมันได้อะไรเนี่ยมันได้สัมผัสมันได้รูปรสมันได้รูปรสเนาะมันได้แบบเฮ้ยแกมันแนบลำตัวมันได้สัมผัสโอเคไหมดังนั้นการอธิบายแบบนี้เนี่ยมันคือพรรณนาเนาะมันเยินเยอะมันเยินเยอะมันมีวรรณศิลป์ผ่านไปต่อไป กิ่งไม้หักเกลื่อนถนนหลายสายหลังจากพายุฝนสงบลงอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไรลูกอ้าวดูอีกรอบกิ่งไม้หักเกลื่อนถนนหลายสายหลังจากพายุฝนสงบลงมันคือการเขียน บรรยายมันคือการเขียนบรรยายทำไมล่ะทำไมครูอุ้มบอกว่าเป็นการเขียนบรรยายมันมีคำว่าอะไรลูกหลังจากเห็นไหมมันมีการลำดับเวลาเขาบอกว่ากิ่งไม้หักหลังจากพายุฝนสงบลงมันมีการลำดับเวลาว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นหลังลักษณะเช่นนี้มันคือการเขียนบรรยายลูกโอเคไหมโอเคเนาะเอาผ่าน2ข้อความแล้วต่อไปข้อความที่3บ๊ะจ่าง เป็นชื่ออาหารคาวของจีนชนิดหนึ่ง ทำด้วยข้าวเหนียวนำมาผัดน้ำมันมีไส้หมูเค็มหรือหมูพะโล้กุนเชียงไข่เค็มเฉพาะไข่แดงกุ้งแห้งเห็ดหอมอุ้ย หิวไหมหิวเนาะอันนี้คือการเขียนอะไร คือการเขียนอะไรลูกการเขียน อธิบายทำไมเป็นการเขียนอธิบายเพราะมันเป็นการนิยามไงมันมีคำว่าเป็นมันมีคำว่าคือมันคือการนิยามว่าบ๊ะจ่างมันคืออะไรบ๊ะจ่างคืออะไรอ๋อบ๊ะจ่างก็คือชื่ออาหารคาวของจีนชนิดหนึ่งเห็นไหมลักษณะเช่นนี้เนี่ยการให้นิยามมันคืออธิบายโอเค ผ่านไปแล้ว3ข้อความได้ความรู้ไหมได้ความรู้นะน่าจะเริ่มแยกได้แล้วต่อไปข้อความที่4เสียงเปียโนเอาใหม่นะไม่ใช่เปียโนนะเสียงเปียโนไล่เรียงขึ้นลงอย่างแจ่มใสชวนให้นึกถึงละอองน้ำที่โปรยปลายลงมาโอ้โหภาพที่มันสวยหรูภาพที่มันมีแบบรูปรสกลิ่นเสียงอย่างเงี้ยมันคืออะไรแน่นอนลูกมันคือพรรณนา มันคือพรรณนาเนาะเสียงเปียโนเขาไม่บอกว่าเสียงเปียโนมันเพราะนะจะพูดว่าเพราะเนี่ยเขาก็พูดว่าเสียงเปียโนไล่เรียงขึ้นลงอย่างแจ่มใสชวนให้นึกถึงละอองน้ำที่โปรยปลายลงมา ลักษณะเช่นนี้การพูดเยินเยอะการใช้วรรณศิลป์ต้องไม่ใช่บรรยายต้องไม่ใช่อธิบายมันคือการพรรณนามันคือการเว่นเวอร์โอเคผ่านและสุดท้ายต้องตอบให้ได้นะลูกสุดท้ายมาเด็กๆมา นักร้องประสานเสียงเปล่งเสียงพร้อมเพรียงกันเป็น3ระดับตามทำนองที่ฝึกฝนมาอย่างดีอันนี้ยากนิดนึง นักร้องประสานเสียงเปล่งเสียงพร้อมเพรียงกันเป็น3ระดับตามทำนองที่ฝึกฝนมาอย่างดีอันนี้คืออะไรการเขียนแบบนี้เรียกว่า บรรยายบรรยายทำไมถึงเป็นบรรยายครูอุ้มบอกว่าการเขียนบรรยายต้องใช้หลักอะไร 5W 1S รู้และใครทำอะไรที่ไหนใครนักร้องทำอะไรประสานเสียงเห็นไหมใครทำอะไรประสานเสียงอย่างไรล่ะอ๋อเขาเปล่งเสียงพร้อมเพรียงกันเป็น3ระดับตามทำนองที่ฝึกฝนมาอย่างดีเนี่ยลักษณะเช่นนี้มันคือการเขียนบรรยายโอเคป่ะโอเค ผ่านไป นะจบแล้วครูอุ้มหวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้รื้อฟื้นความรู้ใครที่ยังไม่เข้าใจนะลูกนะเดี๋ยวสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ตรงไหนไม่ทันสามารถกดพอได้ถูกปะเพราะเราดูวิดีโอย้อนหลังก็สามารถจดบันทึกได้กดพอได้แล้วก็ทบทวนได้แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย